ครับไปไตเอ๋นะ สวัสดีครับ โอ้โห
อุ้ยใช้สวยใช้สวยมีสี่โลอ่ะ
เอาฮุกขอบวกครับ พี อี ครับ โอ้ยไม่เอ้ยผมจะได้ครับ มาแล้ว เอ้ย โอเค เอ๋น้ำเออครับ
โถ่เอ้ย เอา
ไม่ยอมเลย ยังไม่ยอมเฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่า
เอาดีเอาดี ไปด้วยโดนเลยฮะสายพีพร้อมบวกนะครับแล้วก็เหยื่อยาง Godfather นะครับกับชโดไซป๊อก
เอาฮุกพร้อมบวกนะครับ
เลี้ยวขวา
ผมมองทางไม่เห็น
นะ นะใจเย็นนะ
ผมมองทางไม่เห็น ถึงด่านแล้วครับ
ตกปลาครับ ได้ครับ
ได้ลงทะเบียนหน่อยไป ลงทะเบียนก่อนครับ นี่ครับทำให้ถูกต้องนะครับลงทะเบียนนะครับ เราก็จะไปกันต่อ
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
นี่ไป
ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ไง ผมใจมัน
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มาสาวกชาวพร้อมบวกนะครับวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับเขื่อนศรีน้ำเออนะครับแพไตเอนะครับบรรยากาศเช้าๆนี้ก็เจ็ดโมงแล้วตอนนี้ไต่มารอแล้วครับแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันก็วันนี้ก็พร้อมลุยนะ
พร้อมลุยครับ
คนละลำวันนี้เราก็จะมา
อ่าเดี๋ยวมาเจอกัน
test เราก็จะมา test สาย พี อี พร้อมบวกนะครับนิว
พร้อมบวกสองพันยี่สิบหกนะครับตกได้ทุกอย่าง
นิว ตกได้ทุกอย่างเลยครับสายงัดสายบวกเดี๋ยวเจอกันแน่นอนเพราะว่ามัน
อ่า ทะเลก็ได้เนาะทะเลก็มี
ทะเลมีครบนะครับแต่วันนี้เราไปงัดชะโดก่อนนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเราต้องลุ้นเนาะเพราะว่าน้ำมันเยอะ
น้ำเยอะใช่ปกติเรามานะ
น้ำเยอะ
สวัสดีน้ำเอ่อครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูภารกิจของเรานะครับไตเอจะไปพิชิต สิ่งที่ผมอยากได้หรือไม่นะครับมาดูกันนะครับ ว่าไงนี่ว้ายโอเคครับ
ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปได้ง่าย ใจมัน
Skipping
Skipping เล่นเลยเล่นเลย งัดขึ้นมาดิ
เฮ้ย
งัดขึ้นมาดิ
ไม่
เก่งมาก
ดี
ใหญ่ด้วย
อาดีอาดี
ใหญ่ไหม
อาดีไม่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อาดี อาดี โถ่เฮ้ย เอา
ไม่ยอมเลย
ไอเรียทำไม
ยังไม่ยอมเฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่า
อาดีอาดี
สายอะไรอ่ะดันดันจูงมา จูงมาเลย เอาใหม่เอาใหม่ย้อนย้อน อ่าปลายก
เฮ้ย
เฮ้ยรอเลยอ่ะ
นิดนึงนิดนึงโถเฮ้ย
สายอะไรนะนี่คลิปอาตุนต้า
พร้อมบวกนะครับมาดี
อายก
skipping มาดี
ยกตัวขึ้นมาดูหน่อย วางวางร่องนั้นวางร่องนั้นอ่า
เดี๋ยว เฮ้ย เรียบร้อยนะครับนี่ skipping เข้าไปนู่นนู่นกอไผ่ โอ้โห skipping นี่แบบไม่ถนัดนะก็ก็ลองดูฝึกไปเรื่อยโดนเลยฮะสายพีพร้อมบวกนะครับแล้วก็เหยื่อยาง Godfather นะครับกับชโดไซป๊อกนะไซโลไซโลก็ถือว่าได้เล่นได้สนุกได้สนุก
ไม่ได้สองโลสามโลได้โอเค
จัดไปครับ
ไม่มีหินแล้ว พุทราเต็มเลย
จานเฮ้ยอะไรอะ
สิ่งมีชีวิตอ่ะ
ใช่ใช่เอาใช่สิ
ทำไงดี
แล้วแต่เลย โอ้โหเย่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 
ถ่ายไปหน่อยด้วยสัตว์ โอ้เหี้ย ตัวแรก เอาแล้วครับโอ้โหแม่งเอ้ยเอาจนได้ครับเอาแล้ว เอ้ย ยอด นี่มาแล้วนะ นี่มาแล้ว เอ๊ะ ไอ้ เอาละครับโอ้ย ไอ้ตรงนี้ ครับดู ต่อเลย ต่อเลย เอาเป็นไง สวยเลยครับ เอ้ยน้ำเออครับ อีพร้อมบวกครับ โอเค รอแล้วครับ โอเค ไอ้น้ำเออครับ พีอีพร้อมบวกครับ อีพร้อมบวกเขาฮุกพร้อมบวกนะครับ เหนียวสิบครับเอาอยู่ครับชโด สายสี่ตัวนี้ สี่กว่าหรือเปล่า ยอดแล้วครับนี่ไอเอครับเหมือนเดิม หมายเด็ดครับ
อ่อยอ่อย
อืมเอาจนได้ครับอีพร้อมบวก ยอดครับ เขาฮุกพร้อมบวก
โธ่ จานเป็นอย่างนี้เองเหรอ โธ่จานเป็นอย่างนี้เองเหรอจานไม่ให้เกิดอ่ะ จานใจร้ายเนาะ แต่นี่ให้ลูกศิษย์เกิด
สวัสดีครับ โอ้โห
อุ้ยใจสวยใจสวยมีสี่โลอ่ะ โอ้พอได้อยู่เท่าๆเมื่อวานเนี่ย ตักเองเปล่า โธ่จานแหมอาจารย์จานมาให้ลูกศิษย์เกิดอย่างนี้เนี่ยโธ่ โธ่นะโอ้โหเป็นไงวะ แล้วจะ
ไม่เป็นไรแล้วนะปักลำเดียวกัน
เหนื่อยไม่ได้เมื่อกี้บอกไม่ซีเรียสเรื่องปลาเป็นไง
ใช้สายเหมือนกัน เออใช้สายเหมือนกันนะไปหน้าเลยครับ เอาฮุกพร้อมบวกครับพีครับ สามนะครับตัวนี้ก็
แปดแปด
ผักแปดผักแปดอ่ะผักแปด เอาฮุกพร้อมบวกครับนะครับผลงานสุดยอดครับ
เดี๋ยวบวกกันเองแล้ว
เอาฮุกพร้อมบวกนะครับ ผักแปดนะครับหอมเหนียวสิบ ปีสองพันยี่สิบหกนะครับเอาอยู่ครับชโดคอก
จะโดที่ห้ามตีใช่ไหมครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก อ้าวจบ
อยู่ไหม โถ บอกแล้วต้องตั้งกล้องเงินไงล่ะ
Skipping Thailand <laughs> โดดยั้งเลยของที่ตัด
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วเห็นไหมผมมีเซนส์ป่ะผมว่าต้องโดน
เก่งมากเจ้าเก่งมากเจ้าเก่งมาก
ผมต้องกั้งตั้งกอตั้งกล้องรอ โถ หำผมเล็กกว่าหน่อยนึง
ช่อนมันนะ
จะดูป๊อก
ทำไมโอ้โหไม่ยอมนะแรงดีนะ แรงดีจัด
ดูป๊อกดูป๊อกเนี่ยผมบอกแล้วผมต้องตั้งกล้องรอมันโดนจนได้
สุดยอดครับทีมงานเรา นะครับ พี อี พร้อมบวกครับ พี อี พร้อมบวกนะครับปีสองพันยี่สิบหกนะครับตัวนี้ งัดออกจากป่าไผ่เลยนะเห็นไหมครับของเขาดีจริงๆนะครับ เราไม่ต้องพูดเยอะนะของมันเยอะดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ชโดป๊อกนะครับเขื่อนศรีครับสาย พี อี Power Hook สองพันยี่สิบหกนะครับ ก็ก็ฟาเทอร์ครับเหมือนเดิมครับ skipping เข้าไปครับสวยๆนะครับ ยอดมากครับ
ทำมา
สามสี่ปีเนี่ย ที่สุดท้ายถึงจะมาโดนเหยื่อจังๆ
นั่นนะ
นั่นนะ
นั่นนะนั่นนะ
นั่นนะ นั่นนะ
บอกแล้วบอกแล้วโดนจนได้เอาดีงัดดี งัดดี อยู่ไหม
อยู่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 
อยู่ไหม อยู่ไหม โถผมบอกแล้วต้องตั้งกล้องเงินไงล่ะ
Skipping Thailand
<laughs>
โดดยั้งเลยของที่ตัดเลย
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วเห็นไหมผมมีเซนส์ไหมล่ะผมว่าต้องโดน
เก่งมากเจ้าเก่งมากเจ้าเก่งมาก
ผมต้องกั้งตั้งกอตั้งกล้องรอ โถ หำผมเล็กกว่าหน่อยนึง
ป้อนมันนะ
จะดูป๊อก
ทำไมโอ้โหไม่ยอมนะแรงดีนะ
ดูป๊อกดูป๊อกเนี้ยผมบอกแล้วมันต้องตั้งกล้องรอมันโดนจนได้โธ่
ยอดครับทีมงานเรา ครับปีพร้อมบวกครับ ปีพร้อมบวกนะครับปีสองพันยี่สิบหกนะครับตอนนี้ งัดออกจากป่าไผ่เลยนะเห็นไหมครับ
อ่า
ของเขาดีจริงๆนะครับ เราไม่ต้องพูดเยอะนะของมันจะดีอยู่แล้วครับ
เออ
ตัวนี้ก็นะครับ ชโดป๊อกนะครับเขื่อนสีครับสาย พี อี พาวฮุกสองพันยี่สิบหกนะครับ ก็ก็ฟาเทอร์ครับเหมือนเดิมครับ skipping เข้าไปครับสวยๆยอดมากครับ
ค้างไว้ เอออืม
ครับ พี อี นะครับเขาฮุกพร้อมบวกนะครับหนา สิบ เอ็กซ์ ครับเห็นไหมครับพร้อมบวกเราสุดยอดครับ ดูครับดูปกไผ่นะครับปกไผ่หนาๆอย่างนี้เรายังเอาออกมาได้ครับไม่มีบาดไม่มีเป็นขุยเลยครับ ยอดครับ เขาฮุกพร้อมบวก เยี่ยม ก็จะเป็น เขาฮุกนะครับเขาฮุกสาย พี อี นะครับ นะครับ ถึงแม้ตัวเล็กแต่ยังได้ตัวนะครับ เขาฮุกพร้อมบวกเหนียว เอ็กซ์ สิบ นะครับอ่าลองดูครับ ตัวเล็กสเปคใครครับได้เลยครับอันนี้รอดแล้ว นะครับดู นี่ ดูดูโหดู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 นี่ธรรมชาตินะครับ ที่นี่มีของอร่อยเยอะแย่งลิงกิน ยอดครับพุทรา ดูพุทรา
หมายเด็ดครับทุกคน
โอ้โหดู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 เม็ดโอ้ยเอามือไปดิเอามือไปใกล้ๆดิ ดูดูเม็ดนึงอ่ะโห ดกจัด โอ้โหกรอบไหม
กรอบเฮ้ยได้อยู่
อืม อืมอร่อย
อันนี้ไม่สนแน่นอนนะแต่ลงเถอะ ตัวหัวเลย
ลูกนั้นอร่อย
อืม
ลูกเบลอร่อย
อร่อย
ไม่
ใหญ่นะตัวเนี้ย
อืม
เอาไอ้เหี้ยมองข้างนอกมันคนเยอะจังวะ
อืม อร่อย ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมา ไหว้พระโบสถ์ตะเลกนะครับ ก็พาเอ็มมากันครับ ครับ นี่ครับ เอ็มกำลังเข้าไปไหว้นะครับ วัด อ่า ลำปะแห้งปะ นี่ครับโบสถ์ตะเลกนะครับ ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ โบสถ์ตะเลกนะครับ นะครับ โอ้ยร้อน นี่ในโบสถ์นะครับ เอ็มเอ็มก็กำลังไหว้พระอยู่นะครับ พรหลวงพ่อนะครับ
เย็นดี ตอนรับสายป่า สายตกกันทุก คนคนนั้นนะ มาดิครับทำไงในใจมันรักตกปลา ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทย
นี่ครับแพที่พักนะครับ ไม่แพงครับ หัวละสี่ร้อยหัวละสามร้อยครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่ก็แวะซื้อน้ำแข็งกันก่อน
ฟินฟิน fly fishing หนึ่ง ตกปลาไม่แบ่งค่ายตกไปไหนยกมือไว้ผมตกทั้งเนื้อเป็น เหยื่อกองผมรับนับรับพร้อมทุกแนว ผมตกปลาก็เคยแหวผมเคยไปแล้วแหวแล้วก็แล้วไงไม่ว่าจะงานนอนติดไป snakehead casting feeling everything fishing ผมไปไหนอยู่นิ่งจะสิงต่อไป ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไหน ใจมันรัก ผมชื่อ BELL YUTYA ตกปลาทั่วไทยผมไม่ไปไหนไหน ไปตามฝัน
ขอบคุณมากครับ
ไทยเมืองนอกผมที่อยากจะบอกผมไปได้ทุกที่ ไม่นอกคลองบึงอ่างเขื่อนคอยมีเพื่อนเพื่อนผม
เอาฮุกครับ พร้อมบวกนะครับปีหก เราสำเร็จแล้วครับวันนี้เทปสายตามที่บอสต้องการนะครับแล้วก็มีผลงาน สุดยอดครับวันนี้ก็ได้ผลงานดีเป็นไงครับพี่เอ็มฝากถึงยังไง ทางผู้ชม เอฟ ซี
ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเกิดใครจะมานะครับ ผมบอกเลยนะครับ มาที่แพไตเอนะครับ สุดยอดแล้วครับก็ไตไตม่องกับไตเอนี่พาเข้าหมายแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ยอด
เจอตัวทุกหมายที่เราเข้านะครับ แต่แต่ต้องต้องขยันตีหน่อยนะ
ใช่ ขยันนะครับขยันหน่อย
เพราะว่ามาช่วงนี้น้ำยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆฝากไว้ก่อนเลยอย่าคาดหวังเยอะนะผมบอกเลย อย่าคาดหวังและอย่าท้อนะครับ เดี๋ยวมันจะเจอเองดีไม่ดีนะครับ ขับไปขับมาก็อาจจะเจอคอกวันนี้เราฟลุกเจอคอกไปนะครับ ก็ก็ได้ตัวพอได้ตัวนะครับ มีคอกใหม่คอกจริงนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครจะมา นี่
นี่สายสวยนะ
เดี๋ยวมีคลิปแน่นอนเนี่ยตัวเนี้ย
มีคลิปครับตัวนี้ ยอดครับ
โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะเจอกันครับ
โอเค
นี่ แถมแถมมานี่นะครับถ้าได้ดี
พ่อเตเลต
ผมจะกลับมาแก้บนแน่นอน
เป็นไง นะครับ มาฝาก น้องๆนะครับ ลูกชายครับ โอเคครับ ใส่ตกปลากัน ต้องกลัว